ส่วนตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองราชบุรีค่ะได้ระบุออกมาถึงสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้ที่หลายคนก็เป็นห่วงนะคะว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมานะคะโดยขณะนี้ทางอบต.ได้เริ่มมีการนำรถบรรทุกนะคะซึ่งเรียกได้ว่าบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนกันถึงที่ทีเดียวค่ะ นายเรืองศักดิ์เลขวัฒนาโรจน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไผ่เปิดเผยว่าช่วงต้นปี 2554 นี้ทางอบต.รับแจ้งจากพี่น้องเกษตรกรถึงปัญหาภัยแล้งเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำเร็วกว่าทุกปีทั้งที่ปีนี้ปริมาณน้ำในอ่างกักเก็บน้ำห้วยสำนักห้วยไม้เต็งมีปริมาณมากกว่าปี 2553 อย่างไรก็ตามปริมาณน้ำในอ่างกักเก็บน้ำห้วยไม้เต็งก็ไม่น่าจะเพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรใน 3 ตำบลและช่วงแล้งนี้ซึ่งประกอบด้วยตำบลหินกองตำบลห้วยไผ่และตำบลดอนแร่ขณะนี้อ่างกักเก็บน้ำห้วยไม้เต็งได้มีการเริ่มปล่อยน้ำแล้วตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อทำการช่วยเหลือเกษตรกรและขณะนี้น้ำยังไหลมาไม่ถึงเกษตรกรทั่วทั้งตำบลเนื่องจากเกษตรกรต้นน้ำได้ทำการกักเก็บน้ำไว้ใช้ซึ่งตนได้ประสานไปขอความร่วมมือกับทางเกษตรกรที่อยู่ต้นน้ำแล้วให้มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอย่างไรก็ตามทางอบต.ห้วยไผ่ได้ให้การช่วยเหลือเกษตรกรเบื้องต้นโดยจัดรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายให้กับเกษตรกรแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำสำหรับการทำการเกษตรซึ่งในส่วนนี้การรอความช่วยเหลือจากจังหวัดยังคงต้องรอการประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติเสียก่อนอีกทั้งการเบิกจ่ายงบประมาณทางอบต.จะสามารถเบิกจ่ายมาใช้ได้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นอย่างไรก็ตามก็ขอให้เกษตรกรอย่าหวั่นวิตกเพราะทางอบต.และจังหวัดรวมถึงทุกภาคส่วนยังพร้อมให้การช่วยเหลือในด้านน้ำใช้อุปโภคและบริโภคอย่างแน่นอน
ตอนอบต.รับผิดชอบอยู่หมู่ 4 หมู่ 9 หมู่ 2 ตอนนี้ก็ น้ำก็จะ บรรทุกให้เขาไม่พอใช้อยู่แล้ว และหมู่ 7 มาแล้งอีกอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เดือดร้อน การแก้ปัญหานี่มันก็ยังอีกยาวนาน เพราะว่าเรามีที่ของวัดช่องลม 33 ไร่ ปีนี้เราจะขุดสระกักเก็บน้ำ แต่มันก็ต้องไปรับน้ำเอาตอนหน้าฝนหลากอะ รับน้ำแล้วเก็บน้ำไว้ปีหน้าใช้ จะแก้ปัญหาปีนี้คงยังไม่ทันครับ 30 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ไม่เพียงพอเพียงพอไหมครับ
เพราะว่าเพียงพอไหมแต่มันก็ คงจะสะดวกดีกว่าปีที่แล้วแหละปีที่แล้วมันไม่เต็มอ่าง ปีนี้มันเต็มอ่างเลย ก็ชาวนาก็ ตั้งหน้าตั้งตาจะทำนากันอย่างเดียว เมื่อวันที่ 9 เนี่ยไปประชุม ที่สำนักห้วยไม้เต็งกันมา ก็ต่างคนต่างก็อยากจะได้น้ำแย่งกัน ที่จะเปิดน้ำ ก่อน คนนั้นก็จะเปิดก่อน คนนี้ก็จะเปิดก่อน ต้องใช้มติในที่ประชุม ไล่เปิดทีละคลองละคลองละคลอง เพื่อแบ่งเบาแบ่งปันกันไปใช้ก่อน ก็ เราได้คุยกันว่า สี่อบตเนี่ยอยากจะเรียกมาประชุม แล้วก็ทำหนังสือถึงจังหวัดทำหนังสือถึง กระทรวงให้เร่งหาน้ำจากแหล่งน้ำข้างบนมาเติมให้กับสำนักห้วยแม่เต็ง กำลังจะเรียกประชุมกันทั้งสี่ตำบลนะครับ